กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะแก่น VI นะคะ วันนี้เราจะมาปิดท้ายกันเป็นประจำในการเติมทัพ VI กันค่ะ ผ่านมุมมองของนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะคะ เขาจะมีมุมมองอย่างไรต่อการลงทุนระยะยาวผ่านกลุ่มเช่าซื้อในประเทศไทยไปติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ในประเด็นของการเติบโตของเศรษฐกิจจะเป็นจุดหลักเลยแหละนะครับถ้าเศรษฐกิจยังคงมีสัญญาณการเติบโตที่ต่อเนื่องได้เนี่ยการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้ก็จะเติบโตไปตามเศรษฐกิจนะครับ ธุรกิจนี้เนี่ยถ้าเราดูการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ของจำนวนสมมติว่ายกตัวอย่างนะครับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถ รถยนต์นะครับรถกระบะอะไรต่างๆเนี่ย ยอดขายที่เติบโตในแต่ละปีในทุกในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะครับซึ่งก็คือมันก็เป็นทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับอันนี้ก็ไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามในเชิงของความเสี่ยงก็ต้องบอกว่าธุรกิจ leasing เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นการ เรียกว่ากู้เงินมาแล้วก็ปล่อยสินเชื่อ ผลตอบแทนได้จากส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างเงินที่เป็นต้นทุน cost of fund กับเงินที่ปล่อยสินเชื่อออกไปหรือว่าเรทที่ปล่อยสินเชื่อออกไปเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยจะถือว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญที่สุดของธุรกิจนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งเป็นภาพรวมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยถ้ามีการเปลี่ยนเทรนด์หรือมีการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วธุรกิจนี้ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าการบริหารจัดการก็คงจะ คงจะยากขึ้นยอดขายอาจจะไม่ลงคือคือเราดูแล้วในอดีตเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นหรือดอกเบี้ยลงเนี่ยหรือดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย ไม่ได้ทำให้สินเชื่อเนี่ยชะลอตัวลงแต่มันจะมีผลทำให้ส่วนต่างหรือความสามารถในการทำกำไรเนี่ยอาจจะลดลงได้นะครับธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องเรียกว่าบริหาร พยายามแมทชิ่ง นะฮะระหว่างต้นทุน ของของของเงินกู้กับในเรื่องของสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดดอกเบี้ยมันเปลี่ยนเทรนด์นะครับแล้วก็ธุรกิจนี้ก็จะเรียกว่ามีการพึ่งพาเงินกู้ระยะสั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะตรงนี้คือคือความเสี่ยงของธุรกิจ leasing โดยภาพรวมๆนะครับคือเราก็ต้องดูลักษณะ ของหุ้นนะครับว่าเช่าซื้อเนี่ยเป็น เน้นอะไรเน้นธุรกิจอะไรประเภทไหน ซึ่งมันก็จะให้เราเห็นภาพถึงความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเช่าซื้อเนี่ยที่เราที่เรามีบทวิเคราะห์อยู่เนี่ยที่เราทำบทวิเคราะห์อยู่เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของรถ จักรยานยนต์รถบรรทุก หรือว่ารถ รถรถยนต์นั่งนะฮะส่วนบุคคลเนี่ย ในขณะที่รถยนต์ หรือรถบรรทุกเนี่ยก็จะมีมือหนึ่งมือสองอีก นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็จะต่างกันไปนะครับอัตราการเติบโตก็จะต่างกันไปนะครับลักษณะตรงนี้ก็คือถ้าเรียกง่ายๆคือ loan portfolio ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในกรณีของธุรกิจเช่าซื้อที่สมมุติว่าเป็นเน้นรถยนต์มือสองเนี่ย แน่นอนจะได้ margin ที่สูง แต่ก็จะมีความเสี่ยงที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ความคาดหวังหรือความเข้าใจของนักลงทุนที่ลงทุนตรงนั้นก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเออกำลัง take risk แต่มีโอกาสที่จะได้สูง นะครับ แต่ถ้าเน้นรถยนต์มือหนึ่งรถยนต์มือหนึ่งก็จะมีความเสี่ยงต่ำ นะฮะราคารถยนต์ก็ถือว่ายังไม่ได้มีตีราคาไม่ยากมือสองนี่มันจะต้องตีราคาใช่ไหมฮะแล้วตลาดรถยนต์มือสองก็จะมีขึ้นลงเหมือนกันมือหนึ่งนี่ราคาก็ชัดเจน ดอกเบี้ยก็อาจจะไม่สูง เอ็น พี แอล ก็อาจจะไม่คือความเสี่ยงตรงนี้คงไม่สูงเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็ก็มอเตอร์ไซค์ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้นการลงทุนในแต่ละหุ้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเป็น leasing เนี่ยประเภทไหน asset คืออะไร collateral คืออะไร
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเจาะแก่น VI กันในวันนี้นะคะ นักลงทุนท่านใดอยากจะได้ข้อมูลผลการสแกนหุ้นของเรานะคะ สามารถเข้าไปทิ้งอีเมลไว้ได้ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจาะแก่น วี ไอ ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาทุกท่านไป Company Visit กันกับหนึ่งในบริษัทเช่าซื้อ แต่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรนั้น อดใจรอแล้วก็ติดตามกันให้ได้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ